ไปเลย แต่เราไม่ต้องไปเข้าไปถึงเขานะเราอยู่แค่เกาะกลางพอ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ศรีชัยสวัสดีครับ วันนี้มาหนองคายพี่ มาทำธุระที่หนองคายพอดีแล้วก็ ประสบพบเจอมีเจ้าที่กวดขันวินัยจราจรเนาะ
ก็จะมีตัวที่สาม เลยด่าน เลย มาแล้ว
อ่ะนะมีกี่นายเนี่ย
ก็ต้องมีหมด
หนึ่งนายสองนายหนึ่งนายสองนายสามนายสี่นาย
เราจะมี
ห้านายหกนาย มีหกนายด้วยกัน
ก็จะมีหน่วยคัดกรองเขา ไม่มีกล้องวงจรปิดนะกล้องวงจรปิดไม่เห็นนะแล้วก็ไม่รู้ว่าติดกล้อง body camera กันหรือเปล่านะ
แต่ไม่รู้
แล้วก็ส่วนเรื่องป้ายชื่อป้ายอะไรก็ยังไม่เห็นนะ อยู่ห่าง
แต่มีนั่นหนึ่ง ไม่ติดกล้อง body camera นะมีนั่นหนึ่ง
ที่นี่เมืองหนองคายครับผม
หนองคายจ้าวันนี้หนองคายเข้าประกวด หนองคายเข้าประกวด ฝั่งนู้นนู่น ผ่านมานะผ่านมา ไปเกาะกลางแล้วพี่
ไปดิเดี๋ยวพี่ดึง
ผ่านมานะผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ สงสัยเนาะ สงสัยแล้วเข้ามาถามสวัสดีครับพี่ ฮะ ว่า อันนี้พี่ดาบหรือผู้หมู่สารวัตร
ครับ
พี่ดาบเนาะว่า
ทำอะไรครับ
ทำอะไรพี่สงสัยไงสงสัยแล้วเข้ามาสอบถาม
ไม่ใช่มายืนเดินมาถาม
สงสัยแล้วก็เข้ามาสังเกตการณ์เนาะ
อ๋อการตั้งนาน
สังเกตการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่เนาะ อันนี้ของพี่เองก็ต้องกล้อง body camera ติดทุกนายไหมพี่
อะไรนะ
กล้องติดทุกนายไหม
ว่า
กล้อง body camera ติดทุกนายไหม
ติด
คำสั่งของตลเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ดื้อเนี่ยพอเราอุ้มหายนี่เจ้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ต้องติดทุกนายใช่ไหม ไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมพี่
มันก็จะมีเหมือนพี่อะ บางทีแบตพี่มันก็ต้องหมดบ้างก็มีใช่ไหมแต่ก็จังหวะ
ถ้า แต่ว่าแบบหมดพี่ก็ไม่พร้อมที่จะมา
คนไม่คนเตรียมตัวไม่ดีเขาก็จะตรวจสอบ
พร้อมที่ปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหม
ถ้ามันหมดเขาก็จะไปเปลี่ยนตัวใหม่มาหรืออาจจะให้ไปอยู่ตรงโน้นอะไรเงี้ย
แต่สมมติถ้ามันหมดแล้วอะถ้าหมดแล้วก็ต้องสมควรที่ไปชาร์จแบต
มันก็มีอยู่ ก็ใช่ก็ใช่
ให้เต็มก่อนแล้วให้มาใช่ไหม
ก็ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนกัน
หรือว่าแบตหมดแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิม
ไม่ไม่ทำ
เหรอ
ผมไม่น่าจะบอกตรงนี้
แล้วน้องคนนี้น้องคนใหม่เนี่ยฝึกงานเนี่ย
นี่นักศึกษาผมก็ยื่นประกบไปมันเดินมาถามพี่
อ๋อ
อันนี้นักศึกษาฝึกงานโรงเรียนในสิบ
แล้วพี่ของพี่เปิดอยู่ไหมของพี่อะ เปิดไหม พอดีผมไม่กระพริบมานะ แต่เปิดใช่ไหมของพี่เปิดเนาะมาควบคู่พรบอุ้มหายพอดี
ของผมมันจะตัด5 ทีมันจะตัด5 ทีตัด
อ๋อ5 ทีตัดอ๋อ อันนี้มีแล้วของพี่ไม่มีกล้องอะไรเนี่ยเหรอกล้องแบบ real time อ่ะกล้อง
เดี๋ยวผมคุย น้องเขาก่อนเดี๋ยวจะว่าน้องเขาไม่มีคนดูแลอีกพี่ครับ 5 ทีไปแล้ว
อ๋อ อ่ะ มีก็ไม่มีนะไอ้ตรง ป้ายบ่งบอกนะ150 เมตรผมไม่เห็นนะไม่มีนะ บริเวณนู้นนะไม่มีนะไม่เห็น ป้าย150 เมตรไม่เห็นนะครับ เขาบอกว่าบริเวณนี้มีจุดตรวจขันวินัยจราจรนะครับ ไม่เห็นอันนี้น้องว่าน้องก็ฝึกใหม่นะครับ ไม่มีกล้อง body camera นะ ขณะที่เรียกประชาชนนะไม่มี แล้วเกาะกลางนะครับไม่ไป ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เขานะ ที่นายหน่อย 1 2 3 1 2 3 4 5 6 นาย 6 นายด้วยกัน ไอ้โม่ก็ยังใส่อยู่ ไอ้โม่ยังใส่อยู่ นี่เดินมาหาผมนะพอดีเขาเดินมาหาผมพอดีนะฮะแล้วก็สงสัยเนาะแล้วเขามาสอบถามแล้วกันเนาะ พอดีเขาเดินมาหาผมนะเขาเดินมาถามผมพอดี วันนี้เขา เดินมาถาม ผมดีนะผมก็สงสัยนะ ถามผู้ปฏิบัติอะนะครับทำไมต้องใส่ ไอ้โม่ง แค่สงสัยนะ พี่ดาบ สมมติเราใส่ไอ้โม่งเนี่ย มันควบคู่กับคำสั่งของไอ้นั้นไหมที่ว่าห้ามใส่ไอ้โม่งในขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยสาเหตุที่พี่ใส่นี่เพราะอะไร
กันฝุ่นครับ
กันฝุ่นเนาะ กันฝุ่นแล้วจะ
ผมเป็นภูมิแพ้
ฮะ
ภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้แต่สมมติแล้วคำสั่งที่เขาออกมานี่ต้องปฏิบัติตามไหมพี่
ดีครับพี่
ได้
ขออนุญาตนะครับ
ใช่ไหม
คือตรงนี้เป็นเขตปฏิบัติหน้าที่นะครับพี่ไล่ได้พี่ถ่ายเลย
พี่มี area ไหม
มีครับ
อันไหนครับ area มีอะไรกั้นไหม มีอะไรกั้นไหมถ้ามีถ้าสมมติมีอะไรกั้นถ้าเคยปฏิบัติหน้าที่ของพี่อย่าลืมนะฮะ
ไม่ต้องกั้น ไม่ต้องกั้นไม่ต้องกั้น
มันต้องมีอะไรกั้นในเขตพื้นที่คุณนะ
มันเป็นพื้นที่ปฏิบัติ
อาจจะคุณมีอาจจะมีกรวย
พี่ยืนได้นะบนฟุตบาทผมยืนเลยนะ
มีของมาวางนะครับ อันเนี้ยของพี่ไอของพี่ในเขตปฏิบัติของพี่แต่อย่างนี้มันไม่ใช่นะครับคุณเอาของมากั้นว่าบริเวณที่คุณห้ามเข้า
ใช่
บริเวณ
มันจะไม่สะดวกต่อการเรียกรถเข้ามาจอดครับพี่
เรียกนู่นคุณเรียกอยู่นู่นผมเข้ามาสอบถาม
มันรู้ได้โดยเอาสอบถามอะไรเรื่องอะไร
อ่ะ เขาถามว่าในการที่พี่ใส่โม่งเนี่ยใส่แว่นตาดำเนี่ย
ดำไหม
ไม่ใช่พี่คนนู้นน่ะ ผู้คนนู้นน่ะมันต้องสอดคล้องกับคำสั่งของตลไหม
คืออย่างนี้พี่พวกเราทำงานกลางแดดกลางแจ้งหนึ่งฝุ่นนะ
ฝุ่นเยอะอ๋อเขาใจรู้ประชาชนจะได้รู้เนาะ
เรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพใช่เรื่องสุขภาพ
เพราะว่าใส่ตัวต้องใส่โม่งใส่แว่นตาดำต้องใส่ปิดหน้า
สอง แว่นตาดำเพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ
ตาบอดได้
อ๋อ
ผมทำงานตรงนี้มา17 ปีผมต้องใส่แว่นละเพราะว่าไม่ไหวสายตา
แต่คำสั่งของ
ถ้าพี่คำสั่งมันมีขมวดท้ายเองนะ ใส่ได้แต่ถ้าคุยกับประชาชนเปิดของผมเนี่ยประชาชนเห็นหน้า
แล้วเมื่อกี้พี่ก็ไม่ได้เปิดไง
ก็คุณบอกเขาเปิดได้
เขาไม่ได้เปิดไงผมเขาถามงั้นเอาคำสั่งของเขาเนี่ยคำสั่งที่ออกมาเนี่ยคำสั่งที่ออกมาปั๊บไม่ต้องนะ
คุณก็ขอ คุณ คุณร้องขอเขาเสียว่าคุณคุยกับประชาชนอยู่ผมขอดูหน้าได้ไหมดูไปช่วงไปชื่อได้ไหมอันนี้ด่านถูกต้อง นะ
มีป้าย150 เมตรไหมพี่
ฮะ
มีป้าย150 เมตรไหม
นู่นเห็นไหม
อยู่ไกลมีกล้อง CCTV ไหม
กลางถนนมัน ฮะ
กล้องแบบ real time มีไหม
ต้องเรียวไทม์ นี่ไง
กล้อง real time
อันนั้นเป็น ตรงนั้น
นั่นแหละก่อนเข้าด่านนะมีจุดตรวจนะสมมติว่าด่านบริเวณนี้มันเป็นของ จากความมั่นคงได้ไอ้เขตชายแดนนะ บริเวณนี้ก็ต้องสมควรที่มีกล้องไหมก่อนที่เข้าด่าน มันมีกรณีที่ว่า
มัน ไม่ใช่กล้องชายลงชายแดนของคุณอันนี้มันกล้องกวดขันและไอ
ผมถามว่ากล้อง
จราจร
CCTV แบบ real time ผมไม่ได้ถามถึงกล้อง body camera
นู่นไงผมใช้ตัวนี้
อันไหน
ซึ่งมันไปขึ้นบน ศูนย์เขาเรียกอะไรศูนย์วิทยุ CC อะไรนะของผมจำชื่อมันไม่ได้
แต่หน้าด่านไม่มี
ผมใช้ตัวนี้
อันนี้เป็นของอะไร
เป็นของตำรวจ
ไอ้กล้องข้างบนนี่ของตำรวจเหรอ
ครับ
อ๋อนี่นะ
ขึ้นที่ศูนย์วิทยุของตำรวจเลย
เป็นของมัน
ศูนย์เขาเรียกศูนย์อะไรนะภาษาอังกฤษ 4-5 ตัวน่ะ
อ๋อ แล้วของพี่นี่ไม่ต้องใช่ไหม
ของผมหน้าอก
อันนี้ผมเข้าใจอยู่แต่ด้านหน้าของเจ้าที่คือไม่ต้องมี
ผมใช้ตัวนี้ไง
ใช้ตัวนี้เอา
ครับ
อ๋อใช้ตัวนี้แต่บริเวณนี้คือไม่มี
ครับ
โอเคอ๋อผมว่านะถ้ามีกล้อง body camera ก็เอากล้อง body camera มาถ่ายก็ได้นะไม่ใช่เอาของส่วนตัวมาถ่าย
ผมจะถ่ายกล้องอะไรก็ได้ครับ
ฮะเอาบอกใหม่ดิ พูดใหม่ดิ
ผมจะถ่ายโทรศัพท์ก็ได้
คุณละเมิดผมไหมผมถามอะถ้ากล้อง body camera ผมไม่ว่านะ
เนี่ย พวกผมปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
ถ้าเป็นกล้อง body camera ผมไม่ว่านะครับผมไม่ว่าอันนี้ที่พูดถึงมารยาท
พวก ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพี่มาทำอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกมารยาทแต่คุณมาหาผมครับ คุณเดินมาหาผมได้คุณไม่ปฏิบัติหน้าที่
อันนี้เป็นพื้นที่
พื้นที่คืออะไร
ตำรวจ
ถ้า area แมงมีไหมพื้นที่ควบคุมอ่ะหรือ
ตั้งด่านเขาก็ตั้งกลวยชัดเจน
มีเชือกมีอะไรกั้นว่าเป็นที่พื้นที่ของคุณ
เขาตั้งกลวยชัดเจนอยู่แล้วแล้วพี่มารบกวนอะไรครับ
รบกวนแบบไหนครับว่าเข้ามาสอบถามเพราะณตอนนี้คือเห็นพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่ของคุณเนี่ยมีกลวยหรือ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำงานอยู่
area กั้นไหม มีไหม ตอบดิเราอะ ตอบดิเราตอบดิมีอะไรกั้นไหม
เขาก็กั้นชัดเจน
ไหนตรงไหนกั้นบอกดิ เอามาตรงไหนกั้น
เดี๋ยวพี่อย่ามารบกวนผมนะผมปฏิบัติหน้าที่
เอาไว้ไปทำปฏิบัติหน้าที่งั้นไปปฏิบัติหน้าที่ไปนะถ้าตอบไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ไปหนองคายนะไป ดูมารยาท อันนี้เรื่องมารยาทนะ น้องใหม่เขายังไม่พร้อมนะพี่ดาบ พื้นที่นะครับ พื้นที่ปฏิบัติหน้าที่นะคุณจะมีอะไรมากั้นดิอันนี้ไม่มีอะไรกั้นประชาชนก็สามารถเดินไปไหนก็ได้ ใช่ไหม เขาอ้างเขาบอกแล้วนะครับเขาอ้างแล้วเขาแพ้ฝุ่นแสงแดดนะครับแต่คำสั่งที่ออกมานี่มันแย้งเหลือเกินเนาะ มันแย้งย้อนแย้งนะครับ แล้วมีบทลงโทษยังไงอ่ะ ตลมีบทลงโทษยังไงอ่ะ ท่านกิติรัตน์พันเพชรนะครับผบ.ตร.จะมีบทลงโทษยังไง กับลูกน้องท่านเห็นไหม ผมถามนะจะมีบทลงโทษยังไงอ่ะ มันไม่แค่คำสั่งแต่ไม่มีบทลงโทษแบบจริงจังอ่ะไม่มีบทลงโทษที่มันแน่นอนนะครับ มันไม่มีนะครับ นะ แค่เขตพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเขตพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมันต้องมีอะไรกั้นไหมบริเวณเนี้ย บริเวณนี้คุณห้ามเข้านะบริเวณนี้เป็นเขตพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่นะ คุณห้ามเข้านะแล้วทำไมคุณเรียกประชาชนเข้าไหลทางได้ ในเขตปฏิบัติหน้าที่ของคุณเนี่ยทำไมคุณเรียกประชาชนเข้าไหลทาง ประชาชนก็สามารถเดินไหนไปไหนได้ใช่ไหม ถ้าคุณมีพื้นที่บริเวณเนี้ย คุณถามไว้ห้ามประชาชนเข้ามาเนี่ยบริเวณเนี้ยในเขตปฏิบัติหน้าที่ของคุณเนี่ยบริเวณเนี้ย มีกลวยมีอะไรกั้นนะครับมี area ก็ไอ้นะ police line อะกั้นเขตพื้นที่เนี้ยผมจะไม่เข้า พวกผมจะไม่เข้านะครับแต่พื้นที่บริเวณนี้ ยังไงก็สามารถเดินได้ ท่านยังเรียกประชาชนเข้าไปได้เลย ใช่ไหม ผิดไหม
สบายดี
หนองคายครับ พันตำรวจตรีอยู่ไหนเนี่ยพันตำรวจตรี พันตำรวจตรีอาทรผู้ควบคุมด่าน อยู่ที่ด่านไหม เนี่ยชื่อเนี้ยอยู่ที่ด่านไหมเนี่ยอยู่ที่ด่านไหมพี่คนเนี้ย
ข้างบนเลยพี่
เขาอยู่ที่ด่านไหม
เตือนแล้วนะครับตอนนี้มันเขตด่านนะครับ อย่ามาใกล้เลย
ร้อยตำรวจเอก
ใช่ครับ
นี่
ด่านก็จะดูไป ที่เดิมครับที่เดิมเลยครับ
อันนี้พื้นที่อะไรครับ
ทำได้หมดเลยครับ
ไม่ใช่ครับคุณเราซื้อที่มาเหรอ
ตั้งแต่ด้านหน้าถึงโน่นหมดเลยครับ เดินด้านบนเลยครับ
ผมอยู่หลายทางนะอยู่หลายทางครับ กำลังพลในการตั้งจุดขันวินัยจราจรต้องกี่นายนะครับเขามีเขียนบอกคุณนะว่ามีจำนวนกี่นายกี่นาย นะครับอันนี้มีแค่1 2 3 4 4 นาย5 นาย6 นาย6 นายด้วยกัน นะ กล้องนะครับกล้องแบบเรียลไทม์นะครับกล้องแบบเรียลไทม์ก็ไม่มีนะครับเขาอ้างเอากล้องตัวนู้นแล้วไอ้กล้องตัวนู้นถ่ายไปทางนู้น เอากล้องไหนอะที่เขาด่านมาเอากล้องตัวไหน ไม่มี เห็นไหม ไม่มี ผู้กำกับนะครับผู้กำกับเมืองนะครับเมืองหนองคาย นะครับ ท่านต้องบอกลูกน้องแล้วนะครับหรือรองสารวัตรจราจรนะครับ ท่านต้องดูลูกน้องแล้วนะฮะว่าการตั้งจุดตรวจเป็นลักษณะแบบไหน มันต้องมีกล้องไหม เนี่ยมันต้องมีกล้องไหม คำถาม หนองคายฮะ นี่ พอเป็นเขตพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่นี่ แต่คุณเรียกประชาชนเข้าไปเนี่ยเขตปฏิบัติหน้าที่ แน่นอน สวัสดีพี่บอส วันนี้เขาเดินมาหาผมพอดีไงเลยเดินมาหาไง ตอนแรกผมอยู่เกาะกลางนู่น เป็นธรรมดานะฮะตอนนี้ผมอยู่บริเวณนี้ ผมอยู่หลายทางครับเห็นไหม นี่คือหลายทาง
ตรงนี้มันเป็นเขต
เขตอะไร
ไอ้ตั้งด่านครับ
ตั้งด่านคืออะไร
โอ้พี่ผมไม่ต้องบอกพี่หรอกพี่มาถามครับ
ฮะพี่เป็นด่านหรือพี่จุดตรวจเอาแน่ๆ
คำถามมันเป็นคำภาษาพูด
ถ้าเป็น
คือมันมีอยู่จุดตรวจจุดสกัดอยู่เลยมันมีพี่ไปถาม
สรุปว่าตรงนี้ไม่คืออะไรไม่ให้ด่านใช่ไหมคือจุดตรวจใช่ไหม
มันเป็นภาษาพูดเพราะว่าเขตตั้งด่านไม่ได้ว่าเขตจุดตรวจจุดอะไรพี่ไปอยู่ข้างบนตรงนี้รอรถมาตรวจ
อ๋อ นู่นไงพี่ตรวจอยู่ตรงนู้นไง
มันก็รำคาญว่าผมไงเนี่ยมันเขตไม่เห็นแล้วพี่เอารถตรวจตรงนี้นะ
แล้วมีอะไรมากั้นนะ พี่อะไรมากั้นไหม
ก็นี่ไงครับกั้นไม่ให้รถ
กั้นอะไรกั้นกูไม่กั้นแล้วเข้าคุณไม่ได้กั้น
ก็จะเอารถมาจอดตรงนี้
พื้นที่บริเวณนี้ถ้าคุณน้อยกั้นเนอะกูอย่างคุณห้ามเข้านะบริเวณห้ามเข้าแล้วคุณเรียกประชาชนเข้าไปทำไม
เวลา ผมจะได้เอารถตามเนี่ยรถจุดตรวจจุดสกัดอะไรพี่อยากซื้ออะไร
คุณก็เอาอะไรมากั้นดิห้ามพื้นที่เนี่ยคุณพื้นที่จะห้ามได้ยังไงอ่ะ
ถามได้พี่ตั้งนะ
คุณมีอะไรมากั้นดิเนี่ยอ้าว มันมีไม่มีอะไรมากั้นไม่มีอะไรก็บอกเขตปฏิบัติหน้าที่เขตปฏิบัติหน้าที่ เออ รบกวนแบบไหน คุณมีหน้าที่ทำก็ทำไป ทำถูกต้องสักอย่างกลัวอะไรประชาชนเข้ามาดูเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเองทำถูกก็ทำไป แบตไม่พอเนี่ยแบตไม่พอ น่าจะจบก่อน เขาชี้พี่เปล่า อย่าร้อนตัวแล้วก็ไม่ชี้พี่ไม่ต้องนั่นไม่ต้องร้อนตัวเขาชี้ไปไหนก็ได้กูจะมาเดินร้อนตัวพี่ดาบ เขามองเขาชี้ใส่พี่ยังอ่ะ เขาชี้ใส่พี่ยัง แล้วชี้ใส่หน้าคุณนี่มันไม่เหมาะสมนะอย่างนั้นโอเค เขาไม่ได้ชี้ใส่หน้าคุณนี่ พี่ๆสปป.ลาวนะที่ข้ามมานะมาเที่ยวนะ มาเที่ยวมั่งมาหาญาติมั่งนะครับใน หนองคายนะครับไปเขตติดต่อนะเมืองพี่เมืองน้องเนาะเขาเข้ามานะครับ แต่ที่รั้วนะฮะมันไม่มีนะ มันไม่มีนะครับบริเวณนี้ไม่มีกล้องนะครับกล้องแบบเรียลไทม์นะครับกล้องที่เราลงด่านทุกด่านนะที่เราเห็นกันมานะฮะ ที่เราเห็นกันมาจะมีกล้องนะครับจะมีกล้องเรียลไทม์ที่มองไปหาบริเวณที่เจ้าที่ไอ้รถที่เข้ามาเนี่ยจะมีกล้องนะฮะจะมีกล้องแล้วก็ตรงนี้จะมีกล้องอีกกล้องหนึ่งนะครับหรือบริเวณนี้จะมีกล้องอาจจะเรียกตรวจค้นนะครับเรียกอะไรเงี้ยมันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งบริเวณนี้นะ บริเวณนี้ก็ไม่มีเรียกประชาชนเข้าไปเนี่ยบริเวณนี้ไม่มี ในด่านบริเวณนี้ก็ไม่มีกล้อง CCTV ก็ไม่มี นะครับ ไม่มี เห็นไหม ไม่มี หนองคาย ผ่านมานะ เห็นปะ เนี่ยคุยประชาชนเห็นปะคุยประชาชนคนจะลดลงมาไม่ลดเห็นปะ เนี่ยใส่โม่งอะไรเห็นปะ ใส่โม่ง ใส่โม่งเห็นปะ ปิดหน้าปิดตาเห็นไหม เนี่ย มันแพ้ฝุ่น แพ้ฝุ่นละอองนะครับเขาว่างั้นเขาแพ้ฝุ่นละออง อ้างว่าแพ้ฝุ่นละออง นะ เย้ อยากถ่ายมาถ่ายใกล้ๆนี่พี่ดามมาถ่ายใกล้ๆนี่ อยากถ่ายถ่ายใกล้ๆนี่ ไม่ได้ห้ามนะมาถ่ายใกล้นี่ถ้ามีกล้อง body camera มาถ่ายเลย ไอ้กล้องส่วนตัวมาถ่ายเนี่ยมันดูยังไงไม่รู้นะ นู่นเลยกล้อง body camera ดิกล้อง body camera ก็มีเอากล้อง body camera เลย